วิธีถอนมัน ขั้นต้น นี่แหละ ถอนออกมาวางเป็นแถว นี่จะหันหัวมันใส่กัน สองแถว คนฟันเอ่อ ก็จะได้ฟันสะดวก นี่ มีแต่พ่อกำลัง แรงเยอะๆทั้งนั้นแหละถอนเนี่ย ผู้หญิง มีหน้าที่ฟันอย่างเดียว ฟันหัวมัน ฟันเป็นกองเป็นกองไว้ นั่น โยนบกโยนบกโลด เอ้ย พูน เพิ่นดีเป็นหยังพูน อืม อืม ถ้าพ่อใหญ่อุดนี่กำลังดีเนาะ จับได้แล้วถอน ดึงขึ้นเลยวันนี้ เออ นี่หัวใหญ่หัวเล็กแต่มีน้ำหนักนะ เดี๋ยวพาไป ชม แม่แม่ ตัดอยู่ทางนู้น โอ้เฒ่าแก่นี่กันเนาะ ย่างบริการน้ำแข็งเย็นๆดีตัวละเนี่ย เดี๋ยวภาพเฒ่าแก่จักภาพก่อน โอ้ยมันอยู่ในไร่แล้วมันหันไปแล้ว มันเข้าแล้ว